หึ ทำไมปลุกช้าแปลกๆแฮะ ฟ้ายังมืดอยู่เลยนะ ลืมไปต้องตื่นตีห้า เพราะมีร้านค้าแถวบ้านเปิดใหม่ แล้วเราจะต้องรีบไปซื้อก่อนหมด จริงด้วย เดี๋ยวมันหมด ต้องรีบไปหาพ่อกับแม่แล้ว รีบไปอาบน้ำก่อน เอ๊ะ พ่อกับแม่ไปไหนนะ ช่างเถอะ พ่อคะแม่คะ ทำไมถึงวันนี้พ่อกับแม่ต้องปลุกนาฬิกาตีห้าให้หนู ก็ร้านแถวบ้านไงจ๊ะ มีทามากอตจิที่หนูอยากได้ด้วยนะ เหรอคะ หนูต้องรีบไปอาบน้ำแล้วล่ะ อาบน้ำเสร็จละ สบายตัว แปรงฟันสะอาดมาก เดี๋ยวไปปลุกน้องๆดีกว่า ลูก้าลิลลี่ตื่นได้แล้ว ลูก้าลิลลี่ เฮ้ยเช้าแล้วเหรอครับ เช้าแล้วสิ ฮะ พี่ทำไม มัน ฟ้ามืดล่ะ จะไปรู้ได้ยังไงแล้ว แต่ไปตอนอาบน้ำเสร็จแล้วนะ ตอนนี้เด็กๆยังไม่หายบั๊กนะคะ พี่อยากไปซื้อทามากอจิมากพ่อกับแม่เลยปลุกเช้า แม่ไม่ลงรถนะ ให้เด็กๆลงรถกันเองนะ แล้วนี่ใส่ชุดนักเรียนทำไมเนี่ยลูก อะหนูนึกว่าเปิดเทอมแล้ว ตลกรีบไปเปลี่ยนชุดเลยเดี๋ยวนี้นะ เรานี่มันขี้ลืม number one เลยจริงๆนะเนี่ย เสร็จแล้วค่ะ แม่ก็ลืมเปลี่ยนชุดแต่แม่ขี้เกียจเดี๋ยวให้พ่อลงรถแทนละกันนะ พ่อลืมแว่นตา พ่อ เอาแว่นตาอันเก่าไปใส่ก่อนเลยนะ แล้วเราจะเปิดมาตรงนี้ทำไมโป๊แตก อืม เดี๋ยวแม่โอนเงินให้ตอนกลับบ้านนะ ฝากจ่ายให้น้องๆก่อนนะ เงินในบัญชีหนูมีแค่ห้าร้อยกว่าบาทเองนะแม่ เอานะ เด็กๆ แม่ให้งบแค่คนละยี่สิบบาทก็พอนะ โห แม่ซื้ออะไรได้ครับ เวลานี้ของถูกเยอะตาย ไม่อนุญาตให้แต่งบ้านตามนะคะ ไม่มีขออนุญาตเปลี่ยนตัวละครนะคะ ถึงแล้ว คนก็ไม่ค่อยเยอะนี่ ไปเถอะ ทามากอจิ พี่จะเอาทามากอจิ เขาไม่มีตะกร้าให้หรอ ได้ตะกร้าละ มีอะไรยี่สิบบาทในนี้บ้าง อันนี้เท่าไหร่ อันนี้เท่าไหร่ครับ เดี๋ยวพี่เช็คให้นะ ยี่สิบบาทจ้ะ ยี่สิบบาท อืม หนูเอาอะไรดีนะ อ่ะ อันนี้ พี่จ๋าเอาอันนี้จ้ะ ยี่สิบบาท ของ ไอ เอ็น Pen นี่ มัวๆนะคะทุกคน เพราะว่าน้องหมีชอบวงนี้มาก โอเค คิดเงิน ทั้งหมดก็ประมาณ เก้าสิบแปด บาทจ้ะ ตีดตีดตีดใส่ถุงไหมจ๊ะ ใส่ถุงค่ะ ตึ๊ด ขออภัยที่ต้องให้ใส่ถุงเองนะจ๊ะ ไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณครับ ขอบคุณจ้า ไปกันกลับบ้าน สำหรับใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เราหน่อยด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย